This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับภาวาไรตี้ และนี่คือ Attanai podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ เรียนวิชานี้ไปทำไม ความรู้แบบนี้โตมาก็ไม่เห็นจะได้ใช้สักหน่อย หรือว่าตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยไม่เคยเลยที่จะได้หยิบยกเอาความรู้พวกนี้มาใช้ คุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีรายชื่อหลายวิชาเลยค่ะที่ถูกหยิบเอามาพูดถึงว่าเออในยุคนี้สมัยเนี้ย มันมันยังจำเป็นที่จะต้องเรียนอยู่อีกหรอ ตัวอย่างเช่นนะคะ มีวิชากระบี่กระบองแบบนี้ หรือว่าวิชาลูกเสือเนตรนารี หรือแม้กระทั่งวิชาคณิตศาสตร์ ที่ว่าเป็นวิชาที่ทุกคนจะต้องเรียนกันเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่ว่าในบางหัวข้ออย่างแคลคูลัสเนี่ย บางทีมันก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันนะว่า เฮ้ย มันมันจำเป็นใช่ไหมที่จะต้องเรียน ซึ่งในอีกทางนึงนะคะ ในสมัยนี้ค่ะ คนก็มักจะหยิบยกเอาคำว่าทักษะขึ้นมา เพราะอะไร เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าในยุคนี้เนี่ยทักษะต่างหากล่ะที่เด็กๆเนี่ยจำเป็นจะต้องเรียนรู้ อย่างเช่นนะคะ ทักษะที่เกี่ยวกับ Digital Literacy หรือว่าทักษะเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ ทักษะเกี่ยวกับการเป็นคนที่จะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดชีวิต หรือว่าที่เราเรียกกันว่า lifelong learning และคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่าอะไรสำคัญกว่ากัน ระหว่างความรู้กับทักษะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะคะ วิชานี้เรียนแล้วได้อะไร ในยุคที่ใครๆก็สนใจแต่คำว่าทักษะ อันดับแรกเลยนะคะ พาอยากตั้งคำถามหนึ่งขึ้นมาก่อนค่ะ คุณผู้ฟังคิดว่าความรู้ยังจำเป็นอยู่หรือเปล่าคะ อย่างที่พาบอกไปเมื่อตอนต้นน่ะนะคะ หลายๆวิชาค่ะ เราอาจจะมองว่ามันเป็นความรู้ประเภทการท่องจำ หรือเป็นแบบนามธรรม แบบที่เราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้เมื่อไหร่ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังจำเป็นอยู่หรือเปล่า ยกตัวอย่างอย่างแคลคูลัสนะคะ ก็น่าจะเป็นหนึ่งในคณิตศาสตร์ที่เด็กๆเนี่ยน่าจะส่ายหน้ากันมากที่สุดถูกไหม หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้หลายคนเองก็อาจจะทำหน้าสงสัยอยู่เนาะว่าเฮ้ยแคลคูลัสนี่มันคืออะไรนะ ลืมไปแล้วเรียนมานาน ซึ่งแคลคูลัสเนี่ยนะคะมันเป็นพื้นฐานของสูตรการคำนวณหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น สูตรการหาพื้นที่ของรูปทรงต่างๆ หาปริมาตรนะคะ หาความเร็วความเร่ง การถ่ายเทความร้อน แล้วพาก็มั่นใจเหลือเกินค่ะว่า ในสมัยที่เราเรียนเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเราจะเอาแคลคูลัสเนี่ยมาทำอะไรต่อในตอนนั้น นอกไปจากการเรียนเพื่อทำให้เราสามารถสอบผ่านระดับชั้นนั้นไปได้ เอาเข้าจริงนะคะ พอโตขึ้นมาทำงานค่ะ ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะใช้แคลคูลัสถูกต้องไหมคะ แต่ว่าถ้านึกกันให้ดีๆนะคะ มันก็มีประโยชน์กับหลายอาชีพเลยนะคะ อย่างเช่นพวกทางการแพทย์เขาก็มีการการหานะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการเติบโตของเซลล์มะเร็ง แล้วก็อัตราการติดเชื้อไวรัสนะคะ ของเซลล์มะเร็งเทียบกับเวลาที่จุดใดจุดหนึ่ง เพื่อคำนวณหาระยะเวลาการกำจัดเซลล์มะเร็งด้วยไวรัส หรือว่าการใช้แคลคูลัสในการคำนวณเกี่ยวกับไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็มีเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะคะ การคำนวณวงจรของดวงดาว คำนวณกระแสน้ำนะคะ หาเส้นแรงในอาคารรูปทรงแปลกๆ การออกแบบโครงสร้าง การคำนวณเครื่องยนต์โทรศัพท์มือถือ ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ไปจนถึงนู่นเลยค่ะ การออกแบบยานอวกาศ เห็นไหมคะ ประโยชน์เพียบเลย ซึ่งตอนที่เราเป็นเด็กๆเนี่ย แล้วเราก็นั่งเรียนแคลคูลัสกัน มันก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะที่รู้ว่า เฮ้ย ตัวเองเนี่ยโตขึ้นแล้วเนี่ยจะไปทำอาชีพอะไร ความรู้หลายๆอย่างนะคะ ที่เรียนไปตอนนั้นนะคะ บางเรื่องก็อาจจะเป็นประโยชน์ในตอนนี้ บางเรื่องก็อาจจะต้องตัดทิ้งไปแหละค่ะ ซึ่งนั่นก็อาจจะแปลว่าความรู้ที่เราเรียนมาในตอนนั้นน่ะนะคะ ถ้ามันไม่ได้เห็นประโยชน์กันแบบเห็นๆเลยในตอนนี้ เดี๋ยวนี้เลยเนี่ย มันก็อาจจะมีประโยชน์ในอนาคตก็ได้ถูกไหม ทีนี้เรามาดูทางฝั่งของทักษะกันบ้างนะคะ วิชาที่เด็กยุคใหม่ค่ะ เขาอยากจะให้มี จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าหลายวิชาเนี่ยมันเป็นเรื่องของทักษะ อย่างเช่น การบริหารการเงิน การออมเงิน หรือว่าทักษะการเอาตัวรอดนะคะ การเสพสื่ออย่างรู้เท่าทัน เหตุผลนะคะก็เพราะว่าเราเนี่ยมองไปว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะได้ใช้งานจริงๆ แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมกับชีวิตประจำวันของเราจริงๆ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปหรือเปล่าว่าไอ้เจ้าทักษะเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่จะเป็นอะไรที่ผุดขึ้นมาได้เฉยๆเนาะ แต่ว่ามันต้องเริ่มมาจากการที่เราเนี่ยจะต้องมีความรู้ในสิ่งนั้นๆก่อน และพาก็ขอใช้คำว่าเราเนี่ยจะต้องมีความรู้ในสิ่งนั้นมากพอด้วย หลังจากนั้นนั่นแหละค่ะถึงจะเกิดการผสมผสานแล้วก็เชื่อมโยงกันผ่านกระบวนการฝึกฝนต่างๆ จนเกิดเป็นทักษะแล้วก็เอามาใช้งานได้จริงๆ มันมีงานวิจัยนะคะจำนวนมากเลยค่ะบอกว่าทักษะเนี่ยคือการที่เรารู้ลึกในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ว่าการมีทักษะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะมีทักษะเดียวกันเนี้ยในเรื่องอื่นด้วย งงไหมคะ พาอธิบายแบบนี้ค่ะ ตัวอย่างเช่นว่าเรามีทักษะการวิเคราะห์ที่ดีมากๆเลย ตอนที่เราเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นเกมที่เราจะต้องวางแผนการเดินทางผจญภัย จะต้องคิดหาทางหลบหลีกศัตรู หรือว่าจะต้องมีการประเมินว่าเราจะต้องมีการเก็บพลัง หรือว่าเก็บอาหารนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยสามารถไปถึงเส้นชัยได้ แล้วเราเนี่ยก็เล่นเกมนี้ได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราวิเคราะห์เก่งมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีคนโยนสถานการณ์บ้านเมืองมาให้คุณวิเคราะห์ว่า ปีนี้เราจะไปทางไหน เศรษฐกิจจะเป็นยังไง ราคาน้ำมันราคาทองหรือว่า กระแสเทรนด์ของโลกจะไปทางไหน ทั้งๆที่ใช้ทักษะวิเคราะห์เหมือนกัน มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะวิเคราะห์เรื่องนี้ได้ดี ถูกไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นคนละบริบทกัน ทักษะที่เรามีนะคะ มันจะสัมพันธ์กับบริบทใดบริบทหนึ่งเท่านั้นค่ะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของทักษะในบริบทเกี่ยวกับการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้วนะคะ มันก็อาจจะมีอีกหลายประเด็นเลยค่ะ ที่พาคิดว่าคุณครูหลายท่านน่าจะเข้าใจผิดอยู่เกี่ยวกับเรื่องระหว่างทักษะกับความรู้ อย่างเช่น สมมุตินะคะ ถ้าคุณครูต้องการจะรู้ว่าเด็กๆเนี่ยเขามีทักษะเอาตัวรอดมากแค่ไหน แล้วคุณครูก็ลองโยนโจทย์โยนสถานการณ์ไปให้ สมมติว่าบอกว่าตอนนี้นะคะกำลังเกิดน้ำท่วม เด็กๆเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ยังไง สถานการณ์แบบนี้เด็กชาย เอ อาจจะมีทักษะการเอาตัวรอดที่ทำได้ดีที่สุด แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนโจทย์ล่ะ เป็นว่าแล้วถ้าเกิดไฟไหม้ล่ะ เด็กๆจะทำยังไง โจทย์แบบนี้ เด็กชาย บี ค่ะ อาจจะทำได้ดีกว่า นั่นแปลว่าอะไร มันแปลว่าทักษะเอาตัวรอดเหมือนกัน แต่ถ้าอยู่ในคนละสถานการณ์ เด็กแต่ละคนอาจจะทำดีได้ไม่เท่ากันก็ได้ ถ้าจะให้เปรียบนะคะ ให้เห็นกันง่ายๆ ระหว่างความรู้กับทักษะค่ะ ให้เป็นเหมือนเค้กสักก้อนหนึ่งนะคะ ความรู้เนี่ยก็อาจจะเปรียบเทียบได้กับส่วนผสมของเค้ก ส่วนกระบวนการขั้นตอนที่ทำให้ส่วนผสมทั้งหมดนั้นนะคะ มันกลายเป็นเค้กสักก้อนหนึ่ง ก็น่าจะคือทักษะ เราจะทำเค้กสักก้อนไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มีส่วนผสมที่ครบ เพราะว่าถึงทำออกมาค่ะ เค้กก็คงจะไม่อร่อยสมบูรณ์แบบ เช่นเดียวกันกับว่าถ้าเรามีส่วนผสมครบทุกอย่างเลย แต่ว่ามันกลับถูกวางไว้เฉยๆ ถ้าเราไม่รู้กระบวนการทำ เคล็ดลับว่าต้องใส่อะไรก่อนหรือว่าหลัง เราก็คงไม่มีทางได้เค้กที่เป็นรูปเป็นร่างแน่ๆ ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยทั้งสองอย่างค่ะ มันก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ความรู้แล้วก็ทักษะต่างก็เป็นพื้นฐานสำคัญของการศึกษาที่เข้มแข็ง ที่สร้างความท้าทายให้กับเด็ก แล้วก็ผลักดันให้พวกเขาเนี่ยบรรลุศักยภาพของตัวเอง เด็กไม่สามารถสร้างทักษะได้จากความว่างเปล่า ความรู้เนี่ยก็เป็นรากฐานของการเรียนรู้ ขณะเดียวกันนะคะ เด็กก็จะต้องการเวลาแล้วก็โอกาสในการที่จะได้ฝึกฝน ให้พวกเขาเนี่ยนำเอาความรู้มาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โจทย์สำคัญในการเรียนรู้นะคะ จึงอยู่ที่ทำยังไงค่ะ ให้เกิดความสมดุลระหว่างความรู้แล้วก็ทักษะที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจตัวเอง แล้วก็โลกที่จะเปลี่ยนไปในอนาคตด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พาลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้